Where are you เฮ้ย
เฮ้ยอู้
มันมันพอมันพอ
ไอ้สัตว์ตกใจเลย
เหี้ยแตก
<laughs>
เหี้ยแตกไอ้สัตว์เอ้ย
ตกใจเลยเหี้ย
ผีผีชุดนอน
เพื่อนๆทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่
เออมันก็มีอยู่แล้ว
Beeakira เกมเมอร์นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Phasmophobia กันอีกแล้วเราไม่ได้เล่นมานานมาก นะฮะวันนี้เรามาลองกลับมาเล่นกันนะจ๊ะ
เอาระดับไหน
เฮ้ยระดับเราแล้วโถ
ไปอะ
เออระดับนี้แล้วเอ้ยของยังไม่ได้แอดเลยรีบไปไหนอะ
ของ
อืมก็ระดับเราไม่ต้องใช้เลย
ไม่ใช้ไม่ได้ดิตาย
มันมีภารกิจใหม่ๆเยอะขึ้นด้วยนี่
เอาไปแต่ไฟก็พอ
อืม
อืม มันคืออันไหนวะ
ไม่รู้อะแอดไปให้หมด
ไอ้ตรงคำว่า ready กับ unready มันน่าจะเปลี่ยนสีนะ จะได้ดูง่าย
อืม
ต้องต้องเมลไปหาเดฟแล้วถ้างั้น
ๆมันก็คงแก้เงินอยู่ คนทำคนเดียว
เอาครับ Lady Recovery Ghost Dealing with เอ้ยมันทำอะไรอ๋อ อะไรอ่ะ ไม่เปลี่ยนโอ้
ต้องให้ sanity ทุกคนต่ำกว่ายี่สิบห้าด้วยนะเอเวอเรสต์
แยกสี แยกสีหัวสมอง
Clean Clean the the area near ghost
เขาใช้สมัครอะ
อ๋อสมัครสมัครสมัคร
ต้องมีผี
Have a member team with อ๋อให้ ghost event โอเคต้องบอร์ดนี้มีอะไรเปลี่ยนไหมไม่มี
เดี๋ยวนี้ในหนังสือมันมีถ่ายรูปมีดาวขึ้นด้วย แต่ว่าภาพภาพภาพดีขึ้นเนี่ย
หนังสือขอเช็คหนังสือก่อน หนังสือก็มีบอกผีเหมือนเดิม เออมีดาวโอเค ดาวไปเลยว่า เรวแนน ชื่อแหละซูซานโทมัส โอเค ซูซานโทมัสอายีเฮีย
โอ้โหตกใจอีสัตว์ <laughs> เสียง <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันกดพูดยังไงนะในเกม
กด V กด V กด B B ถ้า B น่าจะทั้งหมดในวอลมั้ง V
ฮัลโหลฮัลโหล
V น่าจะใกล้ๆ
อะไรก้มวะอ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหล ถ้าบีนี่คือได้ยินหมดอ่ะ
อืม B คือได้ยินหมดแต่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
V V อะคือพูดใกล้ๆ
โอ้โหหูแทบแตก
บีคือโลคอล
เออ V คือแบบเดินใกล้เออพูดกันใกล้ๆโอ้โหเดี๋ยว สัตว์ได้เล่นไงวะเนี่ย หูภาพดีขึ้นว่ะ ทุกคน
ภาพสวยขึ้นดีนะ
ภาพแม่งดีขึ้นว่ะเนียนขึ้นเลย
ภาพมันดูเลื่อนๆเนาะ
อืม แล้วลื่นขึ้นจริงอ่ะ
แล้วกดอะไรเปิดประตูวะอ๋อกดคลิก
ภาพมันดูไม่หน่วงหน่วงอ่ะนะ
อืม
ภาพไม่หน่วงเหมือนเมื่อก่อน
โหเหี้ย
คนเอาแชทไทยว่างงชิบหายกูต้องเล่นอะไร
น่ากลัว
เหมือนมาเล่นใหม่อ่ะ
น่ากลัว
<laughs> เล่นยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยทำไมหน้าบ้านหกองศาเดี๋ยว เปิดไฟก่อนอ๋อลืมไปผีต้องไปนี่นี่ว่า
มีฮีเตอร์อะไรด้วยนี่
เปิด เปิดไอ้นี่ใหม่ไปเปิด ไปไปเข้าไปพร้อมกัน
มันจะมีฮีเตอร์นี่บ้านมันจะมีฮีเตอร์แล้วมันต้องไม่เปิดฮีเตอร์
ไปดิเข้ามาเร็วๆคนชวนน่ะ
ใช่ปะใน map อ่ะไม่ได้ไปดู map อ่ะ
ไม่รู้
เห็นมันบอกว่ามันต้องมันปรับใหม่แล้วนี่มีแบบฮีเตอร์ระบบฮีเตอร์ด้วยนี่
เฮ้ย
ใช่ปะ
จะตกใจหมดกดอะไรระวังของวะ
ไม่ต้องฮีเตอร์แค่ไปปั่นเปิดสวิตช์ไฟเฉยเปิดแผนไฟอ่ะ
อ๋อ
กดอะไรวางของวะกด G โอเค
กดที
ขอแล้วฮีเตอร์ของ
เปิดไฟ
กด C นั่งโอเค กด T เปิดไฟ อยู่ตรงไหนปะเต้นำ
มันชื่ออะไรนะ
มีต้องนำนี่
ซูซานโทมัส
มีน้ำ คนดูจะได้เห็น
อ้าวแล้วอยู่ไหนโปเต้ไปดูมาอยู่ไหนไอแผงไฟอ่ะ
ฮัลโหล ข้างบนข้างบน ห้องขวา
ไปเปิดไฟก่อน เฮ้ยทำไมสามองศา
ขวา
อยู่แถวนี้เหรอ
เออเนี่ย
ไวไปเปล่า
ต้องต่ำกว่านั้นไม่ใช่เหรอ
ก็ต่ำกว่าสามไง
ไม่มันต้องต่ำไง มึงสามไม่เฉย
ก็ต่ำกว่าสามถูกแล้ว โอ้ยนี่ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมาแล้วข้างหลังถ่ายถ่ายถ่าย
หมดแล้วเหรอ้
โอ นี่อย่าเล่นประตูแล้วเนี่ยนี่อ่ะ
ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า
โอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้โห Are you here?
ดูจังวะ
Can you talk?
กดอะไรวะ อี เอ็มเอฟ
Give us a sign.
ห้าอ๋อ
Give us a sign.
เรียกชื่อมันเลยไหม
โอ้โหห้าเลยโอ้โหไม่ลดเลยอ่ะ
ซูซานซูซาน ซูซูซานชื่ออะไรนะลืมละ
ซ่าน
สุสานสุสานโทมัส
กดอะไรพูด นะ
Are you here?
กด B กด B
Where are you?
ซูซานโทมัส อุ้ยใครเปิดอ่ะ
ห้องนี้แน่เลยอ่ะ
มันเปิดเหรอ ห้องนี้มันโผล่ห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
ผีเปิด
ใช่ไง
สวิตช์ไฟอยู่นู่น
ผีเปิดไฟเหรอ
ใช่สวิตช์ไฟอยู่ด้านหน้าประตูนู่น
เฮ้ยแล้ว
ครับไปเอาไปเอาไปเอาอย่างอื่นมาก่อนไหม
อุณหภูมิ อุณหภูมิมันดูยังไงอ่ะ
มันต้อง ถ้ามันเป็นฟีดคือต้องต่ำกว่าสามแต่ถ้าไม่ฟีดคือมันต่ำ
ไม่ คือตั้งแต่เข้ามาในบ้านเนี่ยต่ำต่ำกว่าสิบทางนั้นเลยเนี่ยต่ำกว่าสิบตั้งแต่เดินมาต่ำกว่าสิบเลยเนี่ย
น้อยกว่า
แล้วสรุปมันอยู่ห้องไหนอะ
มันต้องมันต้องมีเครื่องฮีเตอร์เปล่าอย่างที่บอกอ่ะ
ฮีเตอร์ไหนอะ
ฮีเตอร์อยู่ข้างล่างปะ
ไม่รู้มันมันต้องไปหาเปิดใช่มันต้องอยู่คนละที่กันเปล่า
เราลอง
ฮีเตอร์อยู่ข้างหลังปะ
แล้วเปิดเปิดแล้วอุณหภูมิในบ้านมันจะถึงจะปกติมั้ง
อ๋อ
เนี่ยฮีเตอร์ใช่ไหมอันนั้นปะแท่งนั้นปะ
แล้วมันถึงจะแบบ ไม่ ไม่ไม่แน่ใจอ่ะ
น่าจะอยู่หลังบ้านปะ
ไม่เคยเห็น ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็น
ฮีเตอร์หลังบ้านปะลองลองมาดูลองมาดู
ไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มก่อนได้ไหม
ไม่ไปดูฮีเตอร์เลย
ซูซานซูซาน
ฮีเตอร์ฮีเตอร์ใครเล่นไฟ
เปิด
อ๋อเปิดยังไงวะ
ในห้องนี้เปล่า ไม่ใช่น่าจะอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
เอ้ยที่แอบ
ไม่น่าแอบได้
มันมันจะแอบได้จริงเหรอ <laughs> มันจะแอบได้จริงใช่ไหม
ไม่น่าแอบได้
ห้องนอนวะหรือต้องจุดเตาผิงมั้ง
นี่เปล่าวะเอาไม่ใช่นี่แสบไฟ
อืม มันมีห้องเยอะเลยอ่ะห้องไหนวะเนี่ย
อุ้ยผมตกใจหมดเลย
กูดู
ปิดประตูอ่ะ
ดูช่วยอะไรได้นะ
เพื่อความเร้าใจ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
แล้วฮีเตอร์หน้าตาเป็นไง
ไม่รู้
แต่อุณหภูมิห้องนี้ปกติสิบห้าแล้ว
เปิดอันนี้เหรอไม่ใช่
หรือว่าเราต้องรอสักพักวะ
ต้องเปิดนี่ป่ะ
มันไม่น่าเปิดอะไรได้นะ
อันนี้ไม่ใช่ฮีเตอร์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ มันมันเป็นท่ออะไรสักอย่างวะ
ห้องนี้ห้องนอน
ไม่มีอะไรเลย
ห้องนี้ป่ะข้างในสุดเนี่ย
ตุ๊กตาอีกแล้ว อุ้ยเจ๋ยตกใจตุ๊กตาหมี
มีชุดนอนชุดนอนเสื้อผ้าอะไรด้วยเต็มเลย
น่าจะใส่ของมา
ไม่เห็นมีนะ
ไม่มี
หมดแล้ว
เสียงใครเปิดวิทยุอะ
หรือว่ามันต้อง
ไอ้นั่นไงเครื่องเครื่องนั่นไง
มันต้องรอก่อนเปล่าอุณหภูมิกลับปกติแล้วเนี่ยสิบกว่าแล้วเนี่ย
เราขึ้นไปข้างบนใหม่ไหมหรือออกไปข้างหน้าใหม่ไหม
ไปไป
หรือไม่จะเป็นโซนที่มันอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ
เนี่ยสิบห้า
ภาพแม่งเล่นแบบลื่นดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ
อืม frame rate สองร้อยกว่า
ตู้ซ่านซ่านตู้ซ่าน
เออเนี่ยอุณหภูมิปกติแล้วแสดงว่ามันต้อง delay ว่ะ มันไม่ให้นี่แน่แล้วแบบเข้าไปหาเจอเลยอ่ะ
ไม่งั้นมันง่ายไปมั้ง
อืม
โหแล้วของเอามาแบบจัดเต็มมาก
อ้าว ghost event ผ่านแล้วโดนแห่ไปทีนึง เฮ้ยอันนี้เราเห็นเลยเหรอไม่ต้องวางเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไอเซนเซอร์น่ะเห็นปะเซนเซอร์น่ะสีเขียวน่ะเห็นปะ
ไม่เห็นมีเส้นเลยเลย
เห็นขอบแดงๆปะขอบเขียวๆอ่ะ มีขอบแดงๆกับขอบเขียวๆอ่ะเห็นไหมริมริมขอบเลยมุมเลยอ่ะ
ไม่เห็น
เนี่ยตรงบันได
มันเป็นประตูไม่ใช่เหรอ มันคือประตู
มันคืออะไรอ่ะ ประตูเปิดไว้เหรอ
ใช่ประตูมันเป็นหน้าต่างกับประตูไม่ใช่เหรอ
แต่เมื่อกี้เซ็นเซอร์ดังตรงเนี้ย ชั้นสองอะเซ็นเซอร์ดังใครแปะไว้อะ
กูแปะ
โอ้โห ทำไมแมวไม่ลดเลยอ่ะ
กูแดกไป อึก
มีมีเอเวอเรสต์ด้วยเฮียเอเวอเรสต์ทีม
เออ เอาเกลือไปวางด้วยไหม ตอนนี้ได้เบาะแสอย่างละอย่างเดียวเอง
เกลือไม่ต้องใช้ใช้สมัครอย่างเดียว เอากล้องไปวางก็พอ
ให้มันรู้ไงมันเดินผ่านไปไหม
นี่ปะ
ไม่ต้องหรอก เอ็ม เอฟ ห้าแล้วอย่างหนึ่ง
อืม
สมัครต้องใช้อะไรไฟอ่ะ
ไฟแช็ก
จะเช็คเทียนไม่ได้เอามาเลย
เนี่ยอ๋อเทียน
ใช้ไฟแช็กดิใช้ไฟแช็กแทน
เผื่อไปวางเป็นแสงสว่างผีดับไฟคามือได้เนี่ย
ต้องอะไรไปอีกอ่ะเอาสมัครไม่มีคนต่อไปเหรอ
อ่ะเดี๋ยวพกไปอันหนึ่งใครพกไฟฉายมาเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวพกเทียนไหมให้
ไฟแช็ก
เอ้ยไฟแช็กเออไม่ใช่เทียน
ไฟแช็ก
อ่ะเอาสมัครไปให้อีกอันหนึ่งไป
ใช่ห้องนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวไปวัดอุณหภูมิให้อีกทีหนึ่งเนี่ยถึงมาอยู่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยอุณหภูมิขึ้นแล้วอ๋อไอแมวหลุด
อืม
อ๋อเห็นมึงเดินลอยอยู่เออเนี่ยสิบแปดแล้วอุณหภูมิสิบแปดยี่สิบเอ็ดแล้วสิบสี่
มันโผล่ตรงนั้นใช่หรือเปล่า
สิบสี่หก
ต้องวางหลายๆตัวหน่อยไหมกล้อง
หก ห้องนี้เลยห้องนี้แหละที่มันโผล่เนี่ยแหละ
อืม อืม
ใช่ห้องนี้เลย
รูซ่าน
สามเออห้องเนี้ยห้องเนี้ยห้องนี้เลย
รูซ่าน
จุดจุดนี้หน่อยไหมสมัครนั่นได้ยินเสียงเดิน
จุดแล้วจุดแล้ว
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
จุดแล้ว
อ้าวดับเลย
มันดับไวยังวะเฮ้ย
ยังยังมันกระพริบไฟ
รูซ่าน
อ่ะ
ปิดปิดไฟก่อนปิดไฟ
ใครเอาสมัครไปกันปะจุดจุดจุดสมัคร
ไฟก่อน
อืม
เอาใครปิดไฟอ่ะ
ไม่เดี๋ยวจะไปดูกล้องไง
อย่าเพิ่งหนีอย่าอย่าเพิ่งไปดูดิเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมกัน
ไม่ไม่ปิดไว้ก่อน
อุ้ยตกใจนึกว่าดับไปแล้ว
อ้าวดับ
เดี๋ยว
ไป
อืมถือเทียนไว้ด้วยนะ <laughs>
ไปเช็ค
อืมใครปิดไฟเล่นอีก
ใครปิดอ่ะ
ไอแมวเนี่ย
ผีปิดเหรอ อ๋อนึกว่าผีปิด
จะได้มองเห็น
เห็นเหี้ยอะไรปิดตรงบันไดไม่เกี่ยวเลย
<laughs> เราไม่ได้ใส่ GoPro เลยใช่ไหม
จะได้มองเห็นเนี่ย
ไม่ใส่ GoPro
โห sanity ลดเร็วมากอ่ะ
มี Ghost Orb
น่ะเจอเจอ Ghost Orb
เหลือกี่ตัวเนี่ย
Phantom Jinn Shade
กินมาวะเนี่ย
ถ่ายรูปอะไรมาเนี่ยก็จะได้ ghost ว่ะ ghost สองดาว
ถ่ายไม่ติดเต็มเต็มเหรอ
Interaction ได้หนึ่งดาวก็
ที่มันเป็นรูปท้องฟ้า
แล้วกระดูกทำไมได้หนึ่งได้สองดาวมึงถ่ายไม่ดีหรอ
อืม
ถ่ายไม่ตรงเงี้ยเหรอ
ไม่รู้
เออน่าจะถ่ายไม่ตรงอ่ะ
หรือว่าต้องแบบนั่งใกล้ๆอย่างเงี้ยเหรอถ้าถ่าย
อาจจะเป็นไปได้
ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เก็บไปแล้วช่างมัน
ดาวมันไม่น่ามีผลอะไรมากนะ
เหลืออะไรอ่ะ Shade
หรือมีผลกับเงิน
อืม
Shade อะไรอ่ะ Spirit Box เป็น Jinn
เพจจินแฟนทอม
Spirit แล้ว
เฉดแฟนทอมจิน
Ghost Writing เป็น Shade Freeze เป็น Phantom
โอ้ขี้ โอ้
จินต้องอะไรนะจินต้องตอบอ่ะ
Jinn ต้องตอบ มาต่อ
ถ้าฟรีถึงจะเป็นแฟนทอม
อืม
ใช่
ภารกิจเหลือแค่ sanity อ่ะ แล้วบีเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าเลย
ไม่
ทั้งทีมอ่ะ
กินกันหมดเลยอ่ะ <laughs> กินกันหมดเลยมันจะไม่ถึงอะดิ
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถึงเนี่ยเข้าไปรอบเนี่ย
ไป
หาอะไรไปดี
เราก็ไม่เปิดไม่ต้องเปิดไฟ
อ้าว crucifix ไม่ได้มีใครเอามาเลยเหรอ
crucifix คืออะไร
มันไม่มี quest อยู่แล้วนี่ มันกางเขน
ไม่เอาก็เอาไปกันไงไม่ต้องใช้ตัวเองเอาไปกัน
ไม่ต้องการ ระดับนี้แล้วบีไม่ต้องการแล้ว
เฮ้ยเดินว่ะ
<laughs>
นางเดินว่ะ
มันตืดมันตืดเอ้ยมันผ่านห้องนั่นแหละ
เอออยู่อยู่นะ
กันด้วยการเอาเอา กันด้วยการเอาเพื่อนนี่แหละ <laughs> เหี้ยกระแทกหัวบอก
ไป ไม่รู้เอาอะไรไปแล้วเนี่ย
มันมีเขียนปะไม่มีนะใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มีฟีด
ไม่
มันยังไม่เขียนอ่ะ
เกี่ยว
มีฟีดมีอะไรบ้างนะ ฟีด
ตอบ
แล้วก็ บล็อก ฟีดบล็อกอีกอันหนึ่งอะไรอ่ะ เฉดมันต้องอะไร
หนาว
ไม่หนาวไปแล้วนี่ ฟีด บล็อกแล้วอีกอันหนึ่งคืออะไร
ฟิงเกอร์ไม่ใช่
เขียน
อ๋อเขียน
ปิดบล็อกเขียน
มีมีหนังสืออยู่ในห้องห้องแล้วนี่ใช่ไหม
เออโยนไปแล้วอันหนึ่งโยนไปแล้วอันหนึ่ง แต่ไม่น่าใช่เฉดนะ
โอ้
เฉดมันขี้อายใช่ไหมล่ะ
อุ้ยตกใจ
อืม มาถึงแม่งออกมาหาเลยอ่ะ เอาโปเต้ไปไหนล่ะ
อยู่หน้าบ้าน
เข้ามาสิเข้ามาคนนำคนสื่อสารวิญญาณนะเข้ามา
ใช่ที่ไหน
ก็ถือวออยู่น่ะ
บีต้องสื่อสารไม่ในห้องมันมีอยู่แล้ว
เข้าบ้านผีสิงแล้วปวดขี้แม่ง
ลุ้นเนี่ย
เฮ้ยมันโยน สมุดว่ะ
Are you here? Where are you?
กดอะไรวางทรายอ่ะ
เอฟ
เฮ้ย
เฮ้ย
Where are you?
มันโยนว่ะ
เหยียบเหยียบ เหยียบต่อหน้าต่อตาเลย
Where are you?
เอ้ยเปิดวิทยุว่ะ
มันเปิด ปิดละไม่ปิด
อ้าวใครปิดไฟเล่นอีก
อยู่ตรงประตู
Where are you?
เฮ้ยอู้
เฮ้ย มันมันพอมันพอ
ไอ้สัตว์ตกใจเลย
ขี้แตก
<laughs>
ขี้แตกไอ้สัตว์เอ้ย
ตกใจเลยเหี้ย
ผีผีชุดนอน
ขี้พร้อมกันสามคน
ผีผีเจ้าที่ปะวะเนี่ย มันไม่ตอบอ่ะ
ไป
แล้วฟีดไหมอ่ะ
ก็ไปดิต้องไปหาคำตอบ
ฟีดไหมอ่ะ
รีบลงไปไหน
Are you here?
Where are you
อุ้ย
โอ้
นั่นไง
เหี้ย
โอ้ยใครปิดประตู
เฮ้ยมันเออเออเออ
โอ้กูลืมกดทิป
มันปิดประตูใส่เหี้ย โอ้
Where are you Alone Alone
ไปไปต่อ
แล้วไอ้อุณหภูมิอ่ะอยู่ไหน
อยู่ที่ใครไม่รู้
หรือใครทิ้งไว้ในห้องปะ
เมื่อกี้มีมโยนทิ้ง
อ้าวเหี้ยอุณอุณหภูมิอยู่นู่น
เห็นมีคนทิ้งไหม นั่นไง
อยู่รถ
นั่นไง ข้างหน้าเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย Where are you
เฮ้ย
ฮะ
โอ้โหตกใจมันวับมาอยู่ข้างๆตึกตึก
มันเท่าไหร่อ่ะ
สิบแปด
ไม่ห้องนั้นอ่ะ
หก
ไม่ต่ำกว่าสามเลยอะ
สามสามจุดหนึ่ง
เปิดไฟดิ
ถ้าไม่ไม่ต่ำกว่าสามไม่น่าจะฟีดนะ
อืม
Where are you มัน
เจ็ด
Where are you?
ก็ไม่ตอบเลยนะตอบยากตอบเย็น
Where are you?
อืม แปดหก
Where are you?
ไม่ต่ำว่ะ เฮ้ย
เหี้ย
เชี่ยแล้ว เชี่ย
กูกูหนีข้างล่างก่อนแล้วเหี้ย ใครตามกูมาป่ะ
ตามอยู่ตามอยู่
ปิดปิดปิด
นี่สุดเลย อืมแต่ได้ขี้ก็ปวดผีก็กลัว
<laughs>
โอ้
หยุดแล้ว
อืม
โคตรลุ้นเลย
ขี้โอ๊ย
ผีดับไฟ
ทำไม ทำไมกูได้ยินเสียงแห่มาถึงนี่เหรอวะ
มันให้ใส่ใครอะ
ไม่รู้อ่ะได้ยินแต่แห่
ผีตัดไฟ
ไม่ตับไม่ตับไม่ตับ
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อไม่ตัดมันแค่ดับ
อืม
อ้าว
ใครเอายามาโยนนี่เนี่ย
กูเนี่ยแหละ
ยาใครอ่ะ
ออกเลยเหรอ่ะ
อ่ะ
ออกเลยเหรอไอ้เหี้ยนี่
ออกไปพักหายใจก่อน
ยังไม่รู้เลยนะอีกอันหนึ่งอ่ะ
ออกไปพักหายใจก่อน
แต่ไม่น่าใช่ฟีดอ่ะไม่น่าใช่ฟีดไม่เขียนนะ
โหเมื่อกี้เต็มกราฟแบบ
โหสิบ เก้าเออสิบสิบ
โอ้โห
อย่าเพิ่งกินยานะแมว เพราะเดี๋ยวไม่ต่ำไม่ต่ำกว่ายี่ห้ามันไม่ได้นี่
ไม่รู้ไอ้
มันไม่ผ่าน
เฮ้ย
ถ้าไม่กินกันตั้งแต่แรกก็ <laughs> ไม่ถึงแล้วบัดนี้
อืมไม่เขียนเลยวะ
มันมันต้องตอบสนองคนเดียวแน่เลยอะ
เอาสมุด ไม่คนเดียวนะเมื่อกี้ก็ยืนอยู่เต็มเลยนะ
เมื่อกี้ถอยออกมาเลยนะ
ไม่มันอยู่
แอบอยู่ห้องน้ำคนเดียว
อยู่ทุกคนเลยอะเมื่อกี้
เมื่อกี้ออกมาแยกออกมาแล้วมันก็ล่าเลย
แต่ก็ยืนอยู่กับไอ้แมวสองคนไง
มันไม่มีบัญชีนี่
มันก็น่าน่าไม่ใช่ อืม
ไปยืนบ่มสักหน่อยแบบ
ไป
เอาสมุดไปอีกแล้วเหรอ
เออเอาไปโยนเผื่อมันชอบเล่มนี้ เอาไปไหนอะ มาดิเราต้องการคนนำ มันยังอยู่ตรงนี้เปิดปิดประตูได้อยู่ปะวะ
คนนำก็ต้องบีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยโหขายปิดตกใจหมด
ไป
เอ้า มันปิดเองอ่ะ
โปเต้ปิด หุ้ยไอ้เหี้ย
นั่นไง บี บี
โชคดีนะโชคดี
เข้ามาปุ๊บแม่งล่าเลย
โชคดี ลาก่อน
เอาบีปิดทำไม
เอานึกว่าโปเต้ไม่ได้มา
เอ้ยมันอยู่ประตูหน้า อยู่ประตูหน้า โอ้โห
ทำไมอ่ะ เห็นชัดเลยอ่ะ
โอ้โหคานด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก
เอาโทรมันมันตอนนี้มันคานเหรอ
อืม ถ่ายไม่ทันว่ะ เฮ้ย เอาหายแล้ว
<laughs>
อ
เข้ามามันก็ต้อนรับ
ี เปิดไฟดิเปิดไฟ
โอ้
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
ท้องไส้ปั่นป่วน
เออ
แม่ขี้แตกปะ
เฮ้ยใครปิด
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
อืม
เขียนไม่เขียนนะ
ไปดูก่อน ไอ้ยมันโยนอะไรตุ๊กตาใครโยน
ไม่โยนไว้
เขียนว่ามีเล่มก่อนหน้านี้นี่ไม่เขียนด้วย
ไม่เขียน
ข้างในลายแล้ว
กูไปแล้ว
โอ้ย
ไม่เห็นมันเลย
คุยผี
โอ้ยเหี้ยสัตว์ตกใจมีแล้วอัดไฟเหี้ยอะไร ไอ้หน้าอย่างนี้นี่ ไอ้สัตว์เอ้ย ตะโกนอัดไมค์
ไอ้ผี
เสียงไม้แม่งดังเวอร์แล้วนะ
ไมค์บีนะโคตรดังเลย รถ แม่งเลยสัตว์
Where are you Where are you?
เหลือสักสี่สิบ
Where are you?
ไอ้ผี
ไอ้ผีไอ้ผีมานี่มานี่แล้วจะไปไหนไปไหน
เฮ้ย มาจริงว่ะ เสียงมาจริงว่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
มาก้อหน่อย มาหยุดล่าแล้ว
หายแล้วอ่ะ ไม่มีค้อนอ๋อทำอะไรไม่ได้ ทำไมประตูมันเปิดอย่างงี้วะ
ให้เปิดไฟเหรอ
บ่มอยู่
กูหนีก่อน <laughs> กูหนีมาพักหายใจก่อน
สัตว์นี่
<laughs>
ผ่านยังวะ น่าจะ
โอ้ผ่านแล้ว
น่าจะ
ผ่านแล้วมั้ง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ถึง
เดาเลยไหม
ไปเลยเหรอ น่าจะจินวะ
อืม
จินเหรอ
จินมันต้องตอบอะแต่ไม่ไม่ได้ตอบเลยมันเขียนก็ไม่เขียน
อ่ะตอบจิน โอ้
อืมมันเดินอยู่เลยอะ
แฟนทอมมาตัดทิ้งไปเลย
ขี้จะ ขี้จะแตกแล้ว
อ่างั้นตอบเลยก็ได้
ไปแล้วนะ
ไป
โยนของทิ้งนอกรถ
เอาละท่านผู้ชมเราต่อจินลองมั่วดูฮะ
คำตอบก็คือ
ผลที่ออกคือ คำตอบคือจินครับ
โอ้ ยอด
นี่ครับนักเดาผีสุดยอดมาฮะ
ไม่มีเวลาล่า
เอาละขอบคุณ ฮะ
เวลาอะไรด้วยดูดิ
เออเฮ้ยมันทำมาใหม่ดีว่ะ
อ๋อมีบอกเวลา
โอ้อยู่ อยู่ในความมืดอยู่ในห้องผี อยู่ในห้องผีกันสองสองนาทีเองเหรอ
ไม่ถึงด้วย นาทีสามสิบห้า
เฮ้ยนี่มันเขียนสองนาทีอะอยู่ในห้องผีอะ
อ๋อของใครของมันแน่เลย
ใช่ เฮ้ย เจอ ghost event ห้าครั้งเหรอ
มันบอกว่า
ผีล่าสามครั้ง
ก็ที่มันเปิดปิดลำโพงวิทยุนั่นก็ใช่
แล้ว ghost interaction นี่คืออะไร
ก็ที่เราไอ้นี่ป่ะเรียกผีอะไรอย่างงี้ป่ะ
มาบอก ghost interaction สามสิบสี่ครั้งอะ โอ้ เออข้อมูลดีเว้ยเอาละท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชม Beeakira Gamer นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย
มาไปขี้ก่อน